สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปขอหวยกันนะครับ ที่สร้างถ่อนะฮะ เดี๋ยวไปก่อน ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ไป เรื่อยๆก่อน อันนี้ในซอยบ้านนะครับ มืดครึ้มมาเลยฝนจะตก ขอหวยวันนี้วันที่31พรุ่งนี้วันที่1เรามาดูกันนะฮะ
เน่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 
ตรงนั้นนะครับสร้างถ่ออยู่ตรงโน้น เข้าทางนี้ อยู่ใกล้บ้านนิดเดียว บรรยากาศ มีทุ่งนา โอ้โหนี่นะคะ อันนี้คือตำนานสร้างถ่อนะครับ ที่นี่จะมีตำนานนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่า สร้างถ่อเป็นยังไงนะคะคือเขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่กล่าวขานกันมานานนะครับ อันนี้เขาจะทำเป็นสวนสาธารณะนะฮะ จะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่นั่งสวนสาธารณะแล้วก็เป็นเหมือนจุดแลนด์มาร์คของหมู่บ้านเลยนะครับผมอันนี้คือสร้างถ่อนะครับเพราะว่าในตำนานนะครับเห็นเขาบอกชาวบ้านบอกกันว่า เป็นตำนานที่ เหมือนสมัยก่อนนะครับ จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ บั้งไฟพญาแถนที่เขาบอกว่า จุดและทีเนี้ยก็เลยมาตกอยู่ที่นี่อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับและทีนี้ทางชาวบ้านเนี่ยครับสมัยก่อนนั้น ตรงที่ตรงเนี้ย สมัยก่อนคือที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่านะพอเป็นบ่อเป็นท่อขึ้นมาเหมือนเป็นท่อนะครับก็จะมีน้ำผุดขึ้นมาชาวบ้านก็จะมาใช้น้ำกันที่นี่เพราะว่าปกติเมื่อก่อนสมัยก่อนนู้นนานมาแล้วครับผมก็คือว่า มันไม่มี น้ำนะครับผมไม่มีน้ำใช้นะสมัยก่อนก็เลยต้องมาใช้ที่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นท่อเป็นเขาเรียกเป็นท่อนะครับแล้วทีนี้เอาไปมาเสร็จปุ๊บ มันไม่ใช่เป็นท่อปูนนะครับมันเป็นท่อไม้โบราณนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่า ท่อไม้โบราณเป็นยังไงนะครับและทีนี้ พอเสร็จปุ๊บ ผุดลงไปแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยคือทุกคนหากันไม่เจอเลยว่าท่อ อยู่ตรงไหนแต่ทีเนี้ยชาวบ้านก็เลยมาจุดธูปกันนะครับว่าท่อมันอยู่ตรงไหนก็คือได้มาจุดธูปหากันยังไงก็หาไม่เจอพอได้จุดธูปปุ๊บก็เจอเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ถ่อนะครับถ่อไม้นะครับของ คนโบราณเป็นยังไงนะครับผมก็คือเป็นเหมือนตำนานนะครับหมู่บ้าน สร้างถ่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เติมแต่หมองใหญ่อันเตาถ่าน
นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอ้ยลูกหลาน นี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ อันนี้นะครับผมก็คือเป็นถ่อไม้โบราณนะครับ นี่นะฮะ
ตู้คือบ่เจอเป็นเสียง
นี่นะครับผม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ถ่อ ก็คือเป็นตำนานเป็นที่มาของคำว่าหมู่บ้านสร้างถ่อนะครับผม วันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภนะครับผมขอให้ โชคให้ลาภลูกหลานนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับ นี่นะฮะมีน้ำด้วยนะครับผมนี่นะครับ สาธุขอโชคขอลาภนะครับ นี่ เป็นถ่อไม้นะครับ ขุดเจอมานะครับผม นี่นะครับ ขอโชคขอลาภจากปู่นะครับสาธุขอให้ลูก มีโชคมีลาภนะครับ อันนี้นะครับผมก็เราจะมาขอขมานะครับแล้วก็ ขอ ปู่ขอย่าตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็จะมากราบไหว้นะครับผมวันนี้เราก็มา ขอขมานะครับผม ขอโชคขอลาภนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับอันนี้ช่วงเวลาประมาณ5 โมงนะฮะ5 โมงเย็นนะครับผม5 โมงกว่าๆจะ6 โมงละ นี่นะครับอันนี้ก็คือว่า คือจะทำเป็นสวนสาธารณะนะครับแล้วก็จะทำเป็นแลนด์มาร์คนะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับชาวบ้านนะครับก็จะทำกันนะครับ ทำเป็นเหมือนสักการะที่สักการะบูชานะครับผม ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะฮะ นี่นะครับผม สร้างถ่อนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เสร็จเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะครับ มาให้ดูกันนะครับผม นี่นะฮะ